สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่า ชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน นี่คืออ่านตามป้ายเลยเนาะ สวัสดีค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งสองคน <laughs> ร้อนไหมคะ
รอนะ
<laughs> นี่นะคะ เป็นป่าชายเลน อันนี้เวลาปิดเปิดนะคะ เวลาเปิดก็จะเป็น 8:30 เนาะ 8:30 ถึง 3:30 นะคะ แนะนำให้มาแต่เช้าเนาะ ตอนนี้ 9 โมง 9 โมงกว่าแล้ว ร้อน ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ ลงทะเบียนนะคะ เพื่อเข้าป่าชายเลนนะคะ จะเป็น1คนลงก็ได้นะคะ หรือว่าทุกคนในกลุ่มจะลงทะเบียนก็ได้นะคะ ไม่เสียค่าเข้าชมนะคะ ทุกคน เชิญชวนมาชมป่าชายเลนกันนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ มีป้ายยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็จะเป็นแผนที่ป่าชายเลนนะคะ ที่เราจะเดินดูกันในวันนี้นะคะ เข้าทางเดียวแล้วก็ออกอีกทางหนึ่งนะคะ เดินวนหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่จะได้เดินดูทั่วๆนะคะ ป่าชายเลนนะคะ นี่ก็คือ โป่งแดงนะคะ อันนี้เป็นต้น สีงามโอเค ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือ ซึ่งเราไม่ใช่คน รักธรรมชาติขนาดนั้นเนาะ <laughs> ความอินอย่างเดียวตอนนี้คือ เย็น เย็นเย็นร้อนร้อนสลับกันไป โอ้ อันนี้เป็นแปลงทดลองทดแทน สังคมพืชนะคะ
มีปลาตัวน้อยๆด้วยนะ
มีปลาตัวน้อยด้วย ก็คือถ้าธรรมชาติสมบูรณ์ใช่ปะ
อืม
สิ่งมีชีวิตก็จะอยู่ได้อย่างนี้ไหม
ถ่ายเขามี
นี่คือเข้ามาข้างในนะคะ เข้ามาข้างในก็จะเป็นอารมณ์นี้เนาะ นี่เนาะ อันนี้คือรากเหรอ รากลงไปยึดใช่ไหม
ยึดไว้ เป็นรากยึดแล้วก็เป็นที่หลบภัยของสัตว์น้ำเล็กๆด้วย
อ๋อ เวลามีน้ำขึ้นเหรอ
น้ำขึ้นหรือว่าแบบ น้ำเชี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อความรู้เท่ากับศูนย์แล้วนะ
ของตรงนี้เขาก็จะหลบเลย
ก๋วยเตี๋ยว ล็อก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 แล้วแต่ใครจะล็อกนั้น
ไม้กงกลางเนี่ยโอ้โหทำทานดีมากเลยแรง
รากเบ้อเร่อเลย
โอ้ เหมือนตอนแบบน้ำทะเลขึ้นอะไรอย่างงี้ไหม เขาก็จะช่วยลดแรงด้วยป่ะ อืม เดินมาเรื่อยๆเนาะก็จะถึง ทางแยกนะคะ แยก ไปทางนู้น แยกไปทางนู้น แล้วก็แยกไปทางนู้นนะคะ ศาลาชมวิว สะพานแขวนแล้วก็หอดูนกเนาะ จะไปทางนี้นะคะ ซึ่งมันชี้ไปเยอะสุดเนาะ จะไปทางนี้ แอบร้อนเนาะ โอ้ ตรงนั้นเป็นทะเลค่ะทุกคน ทะเล มันคือทะเลไหม ทะเลสิ เป็นอะไรอะทะเล <laughs> เป็นทะเลอะทุกคน โอ้ ลมเย็นมาก เป็นทะเลนะคะ สวยอยู่นะ ก็คืออันนี้น้ำลงใช่ไหมทุกคน แล้ว ถ้าน้ำขึ้น ต้องขึ้นมาถึงแบบ ถึงตรงนี้ มาถึงปากโกงกางนี้เลยใช่ไหม อันนี้คือคำถามด้วยนะ อันนี้ก็ถามตัวเองด้วย แล้วก็คือไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่สวยนะ สุดลูกหูลูกตาเลยอะ อันนี้คืออนุสรณ์ หมูดุด เหมือนพยูนเนาะ หรือเขาคือพยูน
อืม หมูจุด
หมูดุดเจ้าแห่งท้อง เฮ้ย เจ้าแห่งคุ้งกระเบน ในอดีตทะเลบริเวณนี้เคยมีพยูนอาศัยอยู่จำนวนมาก
เขาคือพยูน
อ๋อ พยูน ภาษาพื้นบ้านคือหมูดุด โอ้กินอาหารคล้ายวัวเล็มหญ้า หรือดุด เล็มก็คือดุดอย่างเงี้ยดุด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 
อืม
โอ้ หมูดุด อันนี้ก็คือภาษาถิ่นเรียกว่า หมูดุด
อืม ไป
มาเราถ่ายให้
ศาลาคายักอ๋อจริงๆเขาต้องพายเรือคายักตรงนี้ได
อ๋อตรงนี้เหร้อคายักแล้วก็ลอดออกไป
เออแล้วก็ออกไปเลย
ตรงนี้เหรอ แล้วก็ออกไปนู่นเหรอ
ใช่ๆๆ
อ๋อ แล้วตอนน้ำทะเลขึ้นก็คือแบบ ก็คือสูงเลย
เออ
อืมโอ้ยลากขึ้นมาสูงมากเลยอะ
ตั้งแต่ มีตุลาช่วงตุลา
ตุลามีนา
เปิดช่วงตุลา
อ๋อน้ำขึ้นช่วงนั้นเหรอ
ถ่ายยาวเลยใช่เปล่า
อันนู้นคือ หอดูนกเงือก
อืมหอดูนก
เราจะขึ้นไปไหม
สูงมาก ขึ้นได้เหรอ
ไม่
เออ
<laughs> เหนื่อยอะ
<chuckles>
หออ๋อหอดูเรือนยอดไม้
อ๋อ
ก็คือดูนกแหละไหมเพราะว่าตรงนู้นนะเขาเขียนว่าดูนกนะ
มันคนละหอกันหรือเปล่า
อ๋ออ๋อนี่ไงข้างล่างเขียนหอดูนกแต่ตรงนี้เขียนหอดูเรือนยอดไม้
อ๋อ เออ
สูงมาก ได้ไหม <laughs> ถ่ายวิดีโอนะ ไป หาพี่เดิน
อะไร
พี่เดิน
ไม่ได้ไปทางนั้นหรอ
ไปทางไหนอ๋อ
อ๋อมันสุดแล้วใช่ไหม
อืม เออ
อ๋อมีแบบดอกก็แตกออกมาเป็นหลายๆต้นด้วย ใช่ไหม
อ๋อใบอันนี้คือใบกงกลางเหรอ ต้นกงกลางใช่ไหม
ใช่ เออไปเดี๋ยวกัน ตรงกลางไปเลย
อ๋อ นี่คือถ่ายเป็นชั่วโมงตัดออกมาเหลือ2 นาที ไปและจ้าทางออกและจ้า
นี่ราคาอยากเขาก็จะพายตรงนี้ได้
อ๋อ อ๋อก็คือรอบเลยแล้วก็ออกไปทะเลอย่างเงี้ยอ๋อ
แต่ว่าทะเลอาจจะอันตราย
อู้ร้อน แนะนำมาช่วงไหนนะ ตุลาถึงมีนาใช่ไหม ถ้าใครอยากจะมาพายเรือคายักนะคะ ก็คือ แนะนำช่วงนั้นนะคะ
โอ้ยนี่มีปลา
ช่วงตุลา อะไรอ่ะ ปลาเหรอ
ปลาเหมือนใบไผ่เลย ไม่มีความรู้ ปลาสวาย
ปลา ปลาอะไรไม่รู้
เห็นไหม
เห็น ปลาอะไรไม่รู้นะคะ จริงๆในวิดีโอนี้คือมีคำว่าไม่รู้เยอะไปมาก สวนสมุนไพรนะคะ มีอะไรอ่ะ ปรงทะเล ฝาดดอกขาว แสมขาว ฝาดดอกแดงถั่วขาว แสมดำ โบ ตะบัน อันนี้คือสมุนไพรใช่ไหม น่าใช่แหละ จาก
ใบจากเหรอ
โอ้ น่าจะใช่
ใช่ไหม
ที่เอาไปห่อขนมจากเหรอ
อืม น้องมีลายเต็มไปหมดเนื่องจากขวางทาง
<laughs>
ก็จะถูก
ค่อมเหรอ
ท่องเที่ยวเกาะไปด้วย
<laughs> อันนี้ก็คือ ดูตรง นี่นะคะ ระหว่างทางออกเนาะก็จะมี บ่อปลานวลจันทะเลนะคะ
ก็คือเขาบำบัดน้ำเสียในบ่อแล้วน่าจะตรงนี้เป็นน้ำที่แบบถูกบำบัดแล้วปะเพราะว่าใสมาก
อุ้ยน้ำใสมากเลยอ่ะ
น้องว่ายน้ำอาบแดดอยู่
อุ้ยอุ้ยต้องทำยังไงให้ทุกคนเห็นว่ามันน้ำใสมาก ไม่นะฉันจะไม่ลงไปในน้ำ น้ำใสมากโอ้
สุขภาพดี
จริง นะคะทางออก ก็จะเดิน ผ่านถนนผ่านอะไรมาอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นบ่อ
นี่เขาให้ลงไปนะ
ป่าชายเลนฟอกน้ำเสียได้
วัดแกนถนนบัง
สถานที่ต่อไปนะคะที่เราจะเที่ยวกันของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์วัดโรมันคาทอลิกค่ะ อาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนนะคะ เวลาเข้าชมนะคะ ก็จะเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ก็จะเป็น 8 โมงถึงเที่ยงค่ะ แล้วก็จะหยุดพักนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นบ่ายโมงถึง 4 โมงครึ่งนะคะ ส่วนวันอาทิตย์นะคะ จะเป็นตอนเที่ยงถึง 4 โมงครึ่งนะคะ
ข้างบนก็จะเป็นแบบกระจกวิบวับ
อันนี้ออกจากโบสถ์นะคะ แล้วก็ข้ามสะพาน มา ฝั่งนี้เนาะ ก็จะเจอเป็นชุมชนนะคะ เป็นตลาดชุมชน ร้อนมากเนาะ ร้อนไหมคะ
ต้องมาเดินเย็นๆ
โอ้ ใช่ร้อนมาก นี่คือ ชานบ้าน ริมน้ำนะคะ เข้าไปถ่ายรูปได้เนาะ ค่ะหลังจากที่เราข้ามสะพานมานะคะ ก็จะเป็นชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายจากทางนี้นะคะ เพื่อที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊อีทนะคะ
หลายตัวเหมือนกัน
กุ้งเป็นกุ้งกั้งเป็นกั้ง มีอะไรอะปูเหรอเนื้อปู
เนื้อปู
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำรวมเจ้าสมุทร
เอ้ยเท่าไหร่คะ
100 บาท
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบเลย เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง namnammoonam ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ